พี่น้องให้ความสำคัญพี่น้องให้ความสนใจและพี่น้องมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยครับวันนี้ผมว่า เกิน 7,000 นะเกิน 7,000 ผมว่าเกือบหมื่นนะครับเพราะงั้นก็รู้สึกมีพลังนะครับมีพลังบวกนะครับมีแรงบวกและมีแรงผลักดันเยอะแยะมากมายเลยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ไฮไลท์เด็ดของพี่คือการฟื้นอควาเรียมหอยสังวันนี้มีแนวคิดนี้ยังไงคะ
คือจริงๆแนวคิดนี้นะครับผมคิดมานานแล้วนะครับก็เป็นแรงผลักดันหนึ่งที่ผมต้องลาออกจากอธิบดีเพื่อมาทำเรื่องนี้เลยนะครับผมไม่เคยบอกใครนะครับเพียงแต่ บางครั้งเนี่ยผู้คนที่ก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมอควาเรียมมันเกี่ยวอะไรกับอบจครับใช่ครับมันไม่ได้เป็นภารกิจของอบจนะครับแต่ว่าความเป็นนักบริหารเนี่ยเราต้องประสาน10 ทิศ สงขลานะครับมีคนที่จะพาบ้านเมืองนี้มี2คนคือ1นายกอบจ2ผู้ว่าถ้าผู้ว่าจับมือกับผมนะครับถ้าผมเป็นนายกอบจเนี่ยรับรองว่าอควาเรียมนี่เป็นเรื่องเล็กนะครับเพราะว่าเราต้องประสานต้องบูรณาการให้ผู้ว่าถือธงนำหน้านิดอย่างเดียวนะครับและหลังจากนั้นนายกอบจขับเคลื่อนรับรองว่าไม่เกิน4 ปีนี้ครับอควาเรียมเนี่ยคืนชีพและ จะไม่เป็นประติมากรรมทางความล้มเหลวอีกต่อไปครับ
ณตอนนี้เกือบจะโค้งสุดท้ายสุดๆแล้วค่ะพี่ ฝากบอกอะไรถึงประชาชนชาวสงขลาทั้งจังหวัดครับ
ก็สิ่งที่อยากบอกพี่น้องคนสงขลานะครับก็อยากให้พี่น้องคนสงขลาอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับมาช่วยกันเลือกมาช่วยกันกานะครับถ้าอยากให้ผมเป็นนายกอบจเพื่อพาสงขลาให้พัฒนา อย่างยั่งยืนหรือก้าวหน้าอย่างยั่งยืนนะครับก็ต้องมาช่วยกันเลือกพี่น้องเท่านั้นแหละครับที่จะทำให้ผมได้เป็นนายกอบจสงขลาเลือกเยอะๆนะครับ ผมจะได้มั่นใจเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจกันตลอดมาและก็ขอให้พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ ให้ถล่มทลายให้เป็นประวัติศาสตร์ ของคนไทยว่าสงขลาเนี่ยมาเลือกกัน 100% ครับขอบคุณครับ
อีก2 เวทีสุดท้ายจะมีไฮไลท์เด็ดอะไรไหมคะพี่
ก็ต้องติดตามตอนต่อไปครับถ้าบอกก่อนก็ไม่ติดนะ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ก็มาช่วยเป็นที่ปรึกษา กับผมเองก็ศึกษา นะครับก่อนที่จะตัดสินใจที่จะมารวม ในทีมงานในทีมเนี่ย ก่อนที่จะตัดสินใจที่ว่าจะมาทำงานด้านการเมืองอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมก็ศึกษานโยบาย แนวทาง หรือวิธีคิดของท่านสุพิศ พิทักษ์ธรรมผู้สมัครว่านายกอบจ.สงขลาเบอร์ 5เนี่ย ก็คิด ศึกษาดูแล้วมันจะตรงกับแนวคิดของผม เพราะว่าท่านสุพิศเนี่ย ท่านมาในท่านไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรทั้งหมด ท่านนี่ จะรับนโยบายไหนที่มันเป็นนโยบายที่ดีที่ท่านนายกคนก่อนเคยทำมาแล้ว ที่มันเกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาจริงๆ ท่านก็พร้อมที่จะสร้างต่อและต่อยอดให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมากขึ้นไปอีก ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดพอไล่โครงการ นะครับมันเป็นโครงการที่ต้อง สร้างเป็นพื้นฐานรองรับการพัฒนาในวันข้างหน้า นะครับไล่โครงการ เพราะว่าการพัฒนา จังหวัด ไม่ว่าการพัฒนาเรื่องไรมันควรเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนไม่ใช่การพัฒนาที่ฉาบฉวย เพราะการพัฒนาที่ฉาบฉวย มันแป๊บเดียวมันก็หายแต่การพัฒนาแบบไหนที่มันเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนและรองรับได้ตลอดทั้งคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่า ต้องเป็นการพัฒนาพันนั้นถึงจะทำให้ บ้านเมืองนี่เจริญเติบโตไปในทิศทางที่เราต้องการ ผมไม่อยากเห็นบ้านเมืองของเราเนี่ยมันเติบโตไปอย่างไรทิศทาง เราบอกว่าเจริญนะแต่เจริญไปหลายทิศทางไม่รู้จะไปทิศทางไหน ซึ่งมันไม่ใช่มันควรไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น ผมกำลังจะศึกษานโยบายเหล่านี้แล้วความคิดของท่านสุพิศแล้วเนี่ย นะครับท่านพร้อมที่จะรับในสิ่งที่ว่ามันดีอยู่แล้วพร้อมที่จะสร้างต่อและสิ่งใดที่มันยังขาดอยู่ท่านก็พร้อมที่จะเติมเต็มนะครับเพื่อให้จังหวัดสงขลาของเราเนี่ยมีความพร้อม พูดถึงจังหวัดสงขลาของเราเนี่ยถ้าได้ผู้บริหารได้มีความเข้าใจบริบท ของพื้นที่ทางจังหวัดเนี่ย โอกาสที่จะทำให้จังหวัดสงขลาของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่แนวหน้าของประเทศได้เลย เพราะภูมิศาสตร์ตั้งแต่เทตั้งถือว่าจังหวัดสงขลาเป็น ภูมิศาสตร์ที่ดีมากๆนะครับ ทำอะไรได้อีกมากเลย จังหวัดสงขลามีพื้นที่ที่ติดต่อกับต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้าน ถึง5ช่องทาง นะครับทางบกใน3ทางทางทะเลอีก1ทางทางอากาศอีก1ทาง ไม่มีจังหวัดไหนในประเทศไทยนะว่าที่มีช่องทางแบบนี้โอกาสในการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศระดับนานาชาติก็เป็นโอกาสของจังหวัดสงขลา และภูมิศาสตร์ของจังหวัดสงขลาลาวในพื้นในเชิงของพื้นที่มีครบทุกอย่างทะเลก็มีภูเขาก็มี นะครับ พื้นที่ ที่เป็นพื้นที่โบราณที่จะเข้าสู่มรดกโลกก็มี คนในพื้นที่ลาวก็เป็นสังคมที่อยู่หน้าอยู่ นะครับพอเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม นะครับสังคมพหุวัฒนธรรมแต่ว่าอยู่กันอย่างมีความสุขมีความสันติ นะครับผมถือว่าสงขลามีดีอะไรมากๆเลย นะครับแต่หลายคนอย่างมองไม่ดังนั้นจึงคิดว่านโยบายของท่านสุพิศเนี่ย ที่ท่านประกาศไว้นี่มันมาช่วยเสริมนะครับพัฒนาจังหวัดสงขลาของเราต่อไป และหลายอย่างที่เราต้องเตรียมรองรับ การกีฬานี่ก็เหมือนกันเราก็ต้องเตรียมรองรับต้องพยายามทำให้คนเด็กรุ่นใหม่ได้มีโอกาสในเรื่องของการกีฬา แนวคิดเดิมจากแต่ว่าสนามตินสุรานนท์นี่เป็นสนามที่ไม่ได้มาตรฐานแต่ได้รับการพัฒนาหลังจากได้รับมอบมาจากกกท.มาเป็นทรัพย์สินของอบจ.เนี่ยได้รับการพัฒนาโดยท่านนิพนธ์บุญญามณีในสมัยนั้นใช้งบไปเกือบ400ล้านหรือว่า400กว่าล้านเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยแม่นเลย นะครับ
นั้นโรงเรียนตั้งใหม่ ไม่
สู้เลยสู้เลย
ดีมากมีศรัทธา สร้างสรรค์งานเบื้องหลังนานมา คนชาวสงขลาเขารู้กันดี
วันที่1 กุมภาพันธ์
ฟ้าดินปรบมือ
ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกสุพิศ
ได้เอ่ยชื่อ
พิทักษ์ธรรม
มา
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาความไว้วางใจ
นายกอบจ
รวมกันสร้างประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้นกับจังหวัดสงขลาตั้ง16อำเภอเลือกสงขลาพลังใหม่
คนแบบนี้
ยกทีม
ชาวสงขลา อธิบดีกรมฝนหลวงสลับมาตำแหน่งที่เคย
การลัง เราไม่มีดอกไม้
พระราช
สู้เลยสู้เลย
ใจ
สู้เลยสู้เลยเลย
ผู้ชาย
ใจ
ที่
ใจ ใจใจใจ
สุพิษพิทักษ์ธรรม
ว้าว
เป็นผู้นำรับใช้ประชา
เลือกสุเพ ตอบแทนบุญคุณพี่น้องไม่มัดจริงๆกับพี่น้องเอ้ย
เปิดตัวเปิดใจพร้อมเป็นผู้ให้สงขลาวันนี
เสียสละเวลาบางอันมีขา ถ้าไม่รักกันจริง ถ้าไม่ว่างกันจริง
้ สังคม
เราพลังไม่
ความสามัคคีนั้นต้องนำหน้า ไทยพุทธมุสลิม
บ้านในหลังไหนเดี๋ยว
ส่งยิ้มให้กันสร้างฝันพัฒนา
สู้เมพิทักษ์ธรรมและผู้สมัครสจ
ท่องเที่ยว
ใน ผู้ว่า นายอำเภอ มากองเจดีย์มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ในเมืองสงขลาที่มีต้นทุนดีทุกมิติเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมมีโอกาสนะ มาได้เป็นพ่อเมืองในการพัฒนานำพาการพัฒนาแบบมืออาชีพผมว่า สงขลาเนี่ย โดยเฉพาะสนามกีฬาติลสุรานนท์ที่ผมเอาคิงคัพมาลง เรื่องมาราธอนนะครับ เรื่องของวอลเลย์บอลชายหาด และก็อีกหลายๆกิจกรรมที่มันเป็นนานาชาติเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมเป็นนายกเนี่ยเรื่องเล่าของการกีฬานานาชาติเนี่ยที่ผมตั้งใจจะผลักดันนะครับให้กีฬานานาชาติเกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาให้ได้แล้วผมจะพาสงขลาไปสู่เมืองสงขลาเมืองกีฬาอย่างแน่นอนครับพี่น้อง เรื่องฟุตบอลคิงคัพพี่น้องผมขอเท้าฟาร์มนิดเดียวนะครับ คิงคัพ ผมนั่ง คิดนั่งทบทวนว่า ถ้าผมจะแสดงฝีมือให้คนสงขลาได้รู้จักผม ผมต้องทำคิงคัพให้สำเร็จ เพราะคิงคัพเนี่ยมันเป็น ฟุตบอลในภูมิภาคเอเชียนะครับสงขลาไม่เคยมีในประวัติศาสตร์เลยครั้งที่49 ครั้ง สงขลาไม่เคยจะได้รับการโปรโมทเลยที่จะเป็นเจ้าภาพ ครั้งที่50เนี่ยผมบอกพี่น้องตามความเป็นจริงเลยว่า เมื่อถึงฤดูกาลที่เขาจะเอาฟุตบอลคิงคัพมาแข่งเนี่ยแต่ละปีเนี่ยผมได้ปรึกษา กับผู้ว่าสมนึกพรหมเขียวซึ่งเป็นเพื่อนหลักกัน ว่าท่านผู้ว่าครับ ถ้าเราจะทำการท่องเที่ยวให้มันบูม เรามาทดลองเอาคิงคัพมาได้ไหม ผู้ว่าสงขลาไอ้ผู้ว่าสมนึกบอกว่าสุพิศเอาเลยผมเต็มที ผมอยากได้ผมอยากเห็นนะครับ ผู้ว่าสมนึกกับตั้งให้ผมเป็นผู้ประสานงานการเป็นเจ้าภาพ ของ ฟุตบอลคิงคัพครั้งที่50ทันทีเลยครับพี่น้อง เศรษฐกิจถ้าวอนต้องเอา festival ใหญ่ๆมาลงที่สงขลาไอ้มากที่สุดครับพี่น้องครับ นะครับอีกโครงการหนึ่งที่ผมตั้งใจเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันนะครับเพราะผมก็มีประสบการณ์หลายๆด้านในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้สงขลาจะไม่รับนะครับ การท่องเที่ยวเนี่ยแต่เราอย่าทำการท่องเที่ยวแบบ ไปจัดที่หน้าวีง่ายเบี้ยไป100,000ไปจัดโนตที่ง่ายเบี้ยไป150,000ไปจัดบางตำที่ง่ายเบี้ยไป50,000ไม่ทำกับสุพิศไม่ทำถ้าไม่ย้ายสุพิศไม่ทำครับพี่น้อง การจะทำให้เศรษฐกิจสงขลา2 เดือนเนี่ยครับ เดือนมกราต้องมี festival เกิดที่ละโนดเดือนกุมภาต้องอยู่ที่วายอย คำว่า festival เนี่ยพี่น้องครับมันต้องให้พี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย มาเที่ยวสงขลา ไม่ใช่ให้คนละโนดมาเที่ยวทิ้ง หรือไม่ใช่คนอำเภอเมืองไปเที่ยวกอย่อไม่เศรษฐผมตั้งใจคิดอยู่ตลอดเวลานั่งรถฟ้าเนี่ยคิดตลอดว่าถ้าชีวิตนี้ ผมมีโอกาส ผมจะทำให้หอยสังตัวนี้มีคุณประโยชน์กับพี่น้องคนสงขลาให้ได้นะครับ พี่น้องเชื่อไหมว่าเรื่องหอยสังเนี่ยก็เป็นตัวเป็นแรงผลักดันนี่ทำให้ผมมาเป็นนายกอบจ.ครับพี่น้องครับ ปล่อยไรพี่น้องครับ พี่น้องครับหอยสังนะครับไม่ใช่เป็นภารกิจของอบจ.แต่หอยสังก็ไม่ได้เป็นความรับผิดชอบของคนใดคนหนึ่งในสงขลาแม้แต่คนเดียวครับพี่น้องครับ หอยสังก็ไม่ได้เป็นภาระของหน่วยงานในจังหวัดสงขลาแม้แต่หน่วยงานเดียว ไม่ใช่เป็นเรื่องของประมงไม่ใช่เป็นเรื่องของผู้ว่าไม่ใช่เรื่องเป็นของอบจ.ไม่ใช่เรื่องใครเลยครับ แต่เป็นเรื่องของกรมอาชีวะ มาข้อชายพื้นที่ของกรมประมง แล้วสร้างเป็นประติมากรรมความล้มเหลวความฉ้อโกงกันที่จังหวัดสงขลาเพราะนั้นผมหลับไม่ได้พี่น้องครับ พี่น้องฟังบันนี้แล้วสุพิศไม่ได้ทำเปลือ ผมมีวิธีการ ผมมีเพื่อน ผมมี connection ผมมีวิธีการผมมีกระบวนการจัดการพี่น้องครับ ผม ได้ทำการบ้านมาแล้ว ผมคุยกับผู้ว่าคนปัจจุบันนี่แหละผู้ว่ามารับงานวันแรกวันที่สองไม่เกิน ผมโทรหาผู้ว่าเลย ผู้ว่าครับถ้าผมสำเร็จได้เป็นนายกอบจเนียน ผมขอห้าลื้อเหลืองหอยสังข์ที่ได้ไหมแกว่าได้ ท่านสุพิศมีอะไร บอกผมได้เลยผมก็เลยอธิบายว่า ท่านผู้ว่าช่วยนางวัวโตที่นะ แล้วก็ท่านผู้ว่าเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาบูรณาการมาขับเคลื่อนขอให้ผู้ว่านางวัวโตแล้วมอบหอยสังข์เนี่ย ให้เป็นมาตินะครับว่า คนสงขลาเนี่ยหน่วยราชการทั้งหมดคนสงขลาต้องมีมติว่าให้อบจเนี่ยเป็นภาระในเรื่องนี้ผมจะได้เอามาตีเนี่ยไปคุยกับมหาดไทยผมจะเอามาตีเนี่ยไปคุยกับกรมอาชีวะผมจะเอาปัญหาเนี่ยไปคุยต่อยอดกับกระทรวงศึกษาธิการ พี่รองโลไม้พอผู้ว่ารับปากผมปั๊บ ผมไปหากระทรวงมหาดไทยเลย ผมไปหาคนชื่ออนุทินชาญวีรกุลพี่น้องครับ ผมโลว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ย พี่นุเป็นหัวหน้าพรรค เขาต้องสร้างลูกพรรคเขาได้เขาต้องบอกรัฐมนตรีว่าได้ว่ายกหอยสังข์เนี่ยให้สงขลาก็บูรณาการหนติวะนะครับ แล้วจะเอามาตีทางวัดเนี่ยมาขับเคลื่อนต่อโดยที่จะต้อง เอามาที่นี้ถ้าเกิด พี่นุสั่ง พี่นุบอก รัฐมนตรีว่าเอาเรื่องนี้เข้าครม.ให้ผู้ว่ารับโลก อบจ.รับโลกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับโลก แล้วก็ขอมาที่ครม.นะพี่น้องนะ ให้เปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์หอยสังข์กับพี่น้องครับ และให้เพิ่มมาที่ครม.ว่าให้เปลี่ยน ให้เป็นศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปพี่น้องครับ ให้เกิดวัตถุประสงค์อีกอย่างสองอย่างผมจะจัดตั้งศูนย์โอท็อปและศูนย์สินค้าแสดงสินค้า SME ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ครับพี่น้องครับ เรื่องนี้จะสำเร็จได้ต้องให้พี่นุเอาข่าวครม.ผม พูดแกแล้วแกรับปากแล้วเพราะพี่นุคือวปอ61กับพี่น้องครับ นี่คือต้นทุนที่ผมมีที่ผมบอกพี่น้องว่าถ้าผมไม่ลาออกวันนี้ต้นทุนวันที่แกเป็นผู้ว่าเนี่ยเรื่องสนามกอล์ฟทองใหญ่ดีท่านผู้ว่าดำรง ขับเคลื่อนเรื่องนี้จนได้ สมัยแกเป็นผู้ว่าพอดีเลยนะครับ แล้วแกเนี่ย ท่านผู้ว่าดำรงเนี่ย เอามาได้ประสานมาได้แล้วส่งต่อให้ปีนิพนธ์ปีนิพนธ์ก็ก่อสร้างอย่างที่พี่น้องเห็นเนี่ยเราได้มาผมได้มายืนปราศัยหาเสียงพี่น้องก็ได้มา ชายสนามนี้ผมก็ได้มาวิ่งไล่ที่แล้วนะครับเพราะงั้นต้องปรบมือให้ผู้ว่าธำรงค์เจริญกุลด้วยครับ และต้องขอบคุณพี่นิพนธ์ด้วยว่าเราได้ใช้สนามกีฬาเนี่ยด้วยฝีมือที่ตอนแกเป็นนายกอบจ.เพราะงั้นผมคิดว่าต่อแต่นี้ไปเนี่ยทางสวนสาธารณะทางสนามกีฬาติลสุรานนท์เนี่ยซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของคนสงขลาเนี่ย ผมจะพัฒนาแบบมืออาชีพ ให้สถานที่แห่งนี้ มีการพัฒนาที่พี่น้องจะไม่เคยเห็นมาก่อนอีก4 ปีข้างหน้านะครับผมจะลืมตอนในตรงนี้ เป็นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คที่พี่น้องต้องไม่เห็นมาก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมั่นใจเลยว่าสุพิศ พิทักษ์ธรรมคิดเป็นทำเป็นแน่นอนครับพี่น้องครับ นะครับถึง วันที่1เนี่ยกุมภาพันธ์ 2568เนี่ยครับ 8:30 น.นะครับพี่น้องต้องเข้าคูหา กาสงขลาพลังใหม่ทางทีมนะครับ ส่วนมากจะเบอร์5นะครับ มีบางเบอร์มีบางเขตที่ยังเป็นเบอร์1มั่งเบอร์3มั่งเบอร์6ด้วยที่รัตภูมินะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับถ้าอยากให้ผมมา เปลี่ยนสงขลาให้ก้าวหน้าอย่างอื่นถ้าอยากให้ผมมาทำเพื่อคนสงขลาให้พี่น้องเดินข้าวกูฮะกาสุพิศ พิทักษ์ธรรมเป็นนายกอบจ.ครับพี่น้องครับ สุดท้ายขอให้พี่น้องกลับบ้านกลับเรือนอย่างมีความสุขปลอดภัยทุกคนขอให้พี่น้องมีความสุขทุกๆคนนะครับพี่น้องครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
เดียววันที่1 กุมภาพันธ์พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์ เลือกนายสุพิศ พิทักษ์ธรรมบัตรสีแดงกับกาเบอร์5และเลือกให้พี่น้องให้ความไว้วางใจเลือกทีมสงขลาพลังใหม่ ยกทีม ขอได้รับความขอบคุณจากนายสุพิศ พิทักษ์ธรรมหัวหน้าทีมสงขลาพลังใหม่และขอขอบคุณด้วยโชคดี มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ